ถามจริง
ทำไมคำถามนี้มันรู้สึกว่ามันจุกอยู่ในใจมากเลยครับ เมื่อได้ยินคำถามแล้วมันรู้สึกเรื่องราวเก่าๆที่มันเจ็บปวดมันเหมือนกับรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่อะครับ <sighs> บทเพลงนี้เลยครับ ที่เข้ากับช่วงเวลานั้นก็คือสุดท้ายคืออ้ายเจ็บครับผม โอ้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 ยใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ เพิ่งมักสาวเป็น ก็ถูกเกณฑ์เข้ากลมช้ำใจ ตัดผมล้างสวยยามพาย น้ำตายังไหลคือเก่า โอ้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 ยใจอ้ายสิขาด เจ็บคักขนาด จนบ่อยากพ้อหน้าไผ